เอาของยกกันโอ้แต่ว่า ยกไม่ไหวแต่
จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำให้เต็มครับไม่เต็ม
ได้แต่ได้นะครับแต่ได้วางวางไว้
จับน้ำครับจับน้ำ
อ่าจับไปนั้นก็ได้ครับ ยกไม่ไหว
เออจับน้ำถวายท่านอาจารย์
ยกไม่ไหวก็แต่ไว้ได้นะครับ
จับน้ำด้วยแม่แม่จับน้ำถวายด้วย
ถอดหมวกพี่ถอดหมวกถอดหมวกครับถอดหมวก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 
ถอดหมวกครับถอดหมวกถอดหมวกครับ
ถอดหมวกเร็ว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 
ยกเลยยกยกเลยยกเลย ยกยกเลยครับ
ไปเร็วถ้าไปไปเร็วเร็ว
จับไว้จ้าจับไว้
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นครับ
ทันไหมทันไหมเอา
ชุดชุดโซฟาห่างๆหน่อยก็ได้ชุดโซฟาห่างเดินห่างๆชุดขาวนะครับพยายามเดินห่างๆนะครับชุดติดตามคณะติดตามนะครับชุดขาวนะ อ่าอยู่ตรงกลางได้ระวังรถตู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ แพ็คเล่นเสียเป้าเสียเป้าสอง
อายกครับยกมัวจะใส่ลูก
ไม่ได้ถ่ายรูปมูเลยเว้ย
ถ่ายปรับสองร้อย ถ่ายรูปปรับสองร้อยอ่ะ
จับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับจับน้ำไหมครับ
รีบ
จับของถวายครับเร็ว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 
ใส่ของ
ในเส้นทางนะครับใครที่จะต้องการนะครับใครต้องการที่จะบวชนะฮะบวชลูกบวชหลานหรือบวชตนเองนะครับ ขอผ้าไตรได้จากหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธได้เลยนะครับผ้าไตรที่มีอยู่นะครับ ได้รับการถวายมาวันต่อวันนะครับเราจะส่งมอบนำส่งมอบให้วัดต่างๆหรือ ส่งมอบให้กับผู้ที่จะบวชนะฮะผู้ที่จะบวช นะครับผู้ที่จะบวช มาขอผ้าไตรได้นะครับ น้ำทุกขวดน้ำทุกแพ็คนะครับวันนี้นะครับเราจะนำถวาย ส่งมอบต่อให้กับ สถานพยาบาลนะฮะสถานพยาบาลในพื้นที่นะครับ วัดโรงเรียนอนามัย เทศบาลนะครับ ที่ต้องการใช้นะครับ ผ้าไตรนะฮะมีผ้าไตรนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะบวชนะครับมาขอได้เลยนะฮะมาขอได้เลย เป็นสิริมงคล กับลูกหลานที่ได้บวชนะฮะ ผ้าไตรจากหลวงตาบุญชื่นได้นะครับ ในขบวนนะครับฝากแจ้งอาสาด้านหน้านะครับประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนชิดซ้ายให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ต้องออกมาบนถนนนะครับชิดซ้ายให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อลดปัญหาการจราจรมีวสามสิบเก้านะครับ
ทางหลวงทางหลวงให้ขบวนชิดซ้ายเข้าไปลึกๆหน่อยมันกีดขวางทางจราจร กะว่าได้เปิดได้เส้นทางหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางหลวงทุกท่านช่วยประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชน ชิด ซ้ายให้สุดๆเลยนะเปลี่ยน
ใช่ไหมอ่ะมันดันออกมาเยอะ
ขออนุญาตนะครับ ชิดซ้ายสุดนะครับถนนมันเปียกนะครับถนนมันเปียกอ่าตอนนี้ตรงนี้การจราจรมันกว้างสามารถให้ประชาชนเนี่ยขึ้นมาบน
โอ้ย้ายบ่ทันแล้ว
พ้นน้ำได้นะครับหลังจากสามแยกไปแล้วถึงจะให้เขาอยู่หลังเส้นขาวนะครับขอบคุณครับ
สองข้อความครับผมหนึ่งครับ
เดี๋ยวด้านหน้านะครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะจัดการจราจรให้นะครับ จากสามแยกไปแล้ว เราถึงจะให้ประชาชนเข้าชิดซ้ายให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
หกหนึ่งครับหกหนึ่ง
วสองวแปดหกหนึ่ง ท่านสท
จับครับจับ ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง จับจับยืดยกเงยหน้าครับ จับยืดยกเงยหน้า
ใส่แมสไหมลูกใส่แมสนะคะ ใส่แมสหน่อยจ้าใส่แมสหน่อย ตองอะไรจ้า
มาแบบไหน
เงยหน้าขึ้นเออ
ผู้กองน้ำผึ้งครับ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
คนนะคะน้ำไม่แพ้แก่ได้เลยค่ะ
แกะแกเอากลับบ้านด้วยนะครับไม่ต้องให้หลวงตาหมด แกเอากลับบ้านด้วยขวดสองขวดเป็นน้ำมนต์ เออถวายท่านแล้วค่อยแกะออก
เป็นน้ำมงคลไม่ใช่น้ำมนต์
เป็นน้ำมงคลบอก
ครับ
ผมพูดผิดขอโทษครับ
เดี๋ยวจะโดนฟ้อง
โอ้โหใช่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 
ห้ามพูด
เออ กฎหมายด้วยนะกฎหมาย มนต์กับมงคลก็ละอย่างเนาะ
ครับ น้ำมนต์มันต้องใช้การเสกคาถา
เออ
ขอนมนะครับขอนมนะครับขอนมหน่อยได้
ขอนมหน่อยครับนมนะครับ อาสาแจกนมด้วยครับ
อ่ากล้องคามนมมาด้วยตรงนี้นะครับคนป่วยหนึ่งนะครับเราอยู่
ขอย้ำนะครับ
เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาได้
แจ้งเฉพาะจุดที่บอกมานะครับ จุด
เงยหน้าขึ้น
จุดที่บอกเท่านั้นนะครับวันนี้
สองแปดค่ะ
โอเคไหมครับ
ครับสองแปดครับ
ข้างในมันจะเป็นซองเล็กอีก
เหรอโอ้
ไม่ทันสมัยเลยเราเนี่ย
ถ้าถ้าเด็กซื้อกินมันจะไม่
ถ่ายรูปนั่งลงนะครับถ่ายรูปนั่งลงครับ
ไม่ทันสมัยเลย
ไม่ไม่
รถน้ำหกล้อ
พี่
แก่แล้ว
เตรียมยังครับของของที่ว่าจะไปให้
มันจะมีน่าจะมีประมาณข้างใน
โอ้เป็นโหลก็
สี่สี่หรือหกซอง้
โอ โหถ้าซื้อไปอย่างนี้ถุงหนึ่งเด็กกินนี่เป็น ท้องร่วงเลยล่ะ
เสียหมด เสียหมด
เออ
กินกินไม่ทัน
หาเรื่องพอไหมแค่นั้นก็พอจะได้
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
สอบถามคนขับรถอะแล้วได้ที่มาด้วยนะครับว่า
เตรียมยกแล้วเงยหน้าขึ้นลูกเออ น้ำ
ติดในใดอยู่รถน้ำนะครับ ถึงพี่ถึงจากสทครับพี่ถึงจากสทครับ สอง เอ่อถ้ารถน้ำนะครับถ้าเต็มแล้วให้เลี้ยวเข้าพันอะไรสักคันนะครับเพราะว่าพันอะไรขอมาเมื่อวานนี้ครับหนึ่งคันครับ สองแปดเดี๋ยวจะประสานให้ระเบียง สองแปดหกสิบหนึ่งมากมายครับ สามสิบใดที่อยู่รถน้ำหกล้อเลยครับเอาเข้ามาด้วย รถน้ำหกล้อครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
สอบถามเจ้าที่เขาได้ว่าเต็มยังเอาขนาดไหน เพราะมันน้ำเราก็ต้องใช้ที่อื่นด้วย น้ำที่พนันระแบบครับครับเขาขอแค่ถ้าเป็นได้ก็หนึ่งรถอ่าหนึ่งรถกระบะนะครับหนึ่งรถกระบะไม่เยอะครับ
จับน้ำครับจับน้ำครับ จับยกยืดเงยหน้าขึ้นมาครับ
เงยหน้าเลยครับเงยหน้าเลยครับ
จับยกยืดเงยหน้าขึ้นมาเลยครับสาธุครับสาธุ
เงยหน้า คนท้องไงคนท้อง ท้องท้องครับต้องการ
คนท้องนะครับคนท้องตรงนี้หนึ่งคนนะครับ
คนท้องหนึ่งครับคนท้องหนึ่งตรงนี้ครับเรายืนรอเลย สองแปดค่ะ
ยาก รถ น้ำ ครับ
ตามมาสองไป
ครับด้วยสอบถามรถน้ำอ่ะ น้ำอ่ะ น้ำพอหรือยัง
รอคำตอบจากผู้ใหญ่บ้านนี่เป็น
กระจายกันครับกระจายกันไปก่อนนะฮะหกล้อที่ไปหนองพอกถูกต้องไหม
ทำมาหาเส้น
ต้องครับถูกต้อง
ฝากฝาก คนท้องศูนย์หนึ่งพิจารณาด้วยครับ คนท้องศูนย์หนึ่ง
จริงจริงจริง
โหจำรหัสตัวเองไม่ได้แล้วไปดูน้ำในหกล้อที่ไปหนองพอกอะว่ามัน
จับน้ำจับน้ำจับน้ำ
มากพอหรือยัง ไม่งั้นตัดออกเลย
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
ใช่
ยกนะครับยกน้ำเลยเลยอ่า
น้ำน้ำยาเขียว
เขียวเขียวยกเลยครับยกเลยยกน้ำเลย
ยาเขียวยาเขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกทิ้งหมดแล้วตะแขก
แพ็คแก่ได้เลยนะคะสักขวดสองขวดนะคะ พวงมาลัยกลับไปบูชาได้เลยจ้า แต่น้ำไปเป็น
มุกดาหารหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ กุชินารายยี่สิบแปดโล ไม่ไกลครับกุชินารายนะครับยี่สิบแปดโลเท่านั้นเองนะฮะ
แตกแม่แม่แม่น้ำแตกกันแตกกันฉีดกันฉีดกันแม่จับครับจับมือจับมือครับจับจับครับ
ให้วอสี่ออกไปครับวอสี่ออกไปอีกของคันหลังสุดเนี่ย
ตีรถน้ำแข็งครับ
มาแล้วครับยกถวายเลยยกถวายเลยนะครับ ยกเลยครับยกเลยยกเลยยกถ่ายยกถ่าย นี่นี่ไปได้เนี่ยคนใส่แว่นเนี่ย นี่นี่ เอาเร็วๆนะครับเร็วๆยกยกยกจับยก
จับน้ำครับจับจับจับครับจับจับไว้ครับจับ
ยก
จับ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 
ยกเริ่มเงยหน้าขึ้นนะครับ
จับน้ำด้วยแม่